ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ นะครับวันนี้ร้าน แม็กนัมซาวด์นะครับมีสินค้าเข้ามานะครับเล็กน้อยนะครับ พอได้นำเสนอพี่น้องนะครับในราคาที่พิเศษพิเศษเลยนะครับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับทางร้านของเรานะครับ รับซื้อนะครับเครื่องเสียงนะครับรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เป็นแบบยกชุดนะครับยกชุดนะครับพี่น้องท่านใดที่ต้องการอยากขายเครื่องเสียงแบบยกชุดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทางร้านของเรานะครับผมนะครับรับซื้อถึงที่เลยนะครับรับซื้อถึงที่นะครับ ขอราคาที่พี่น้องขายได้นะครับกระผมซื้อได้นะครับราคาไปกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ไปรับถึงที่กันเลยนะครับก็ติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์ ID Line นะครับ ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับผม แล้วก็ทางร้านของเรานะครับ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับขายสินค้าก็ ซื้อขายแบบโอนเท่านั้นนะครับหรือท่านใดพี่น้องท่านใดที่สะดวกนะครับมารับเอง อันนี้ก็จะเป็น ดีมากนะครับทางนี้ก็จะดีมากเลยนะครับผม นะครับ ตรวจสอบเช็คโปรไฟล์เช็คเครดิตนะครับ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับก่อนซื้อขายนะครับเพื่อความ ปลอดภัยนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับผม วันนี้มีสินค้า มานำเสนอพี่น้องนะครับ มาดู ดอกลำโพงกันก่อนเนาะครับดอกลำโพงนะครับ 300S นะครับ 300S นะครับ15 นิ้ว 300S นะครับ ดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆนะครับ ตัวนี้มีตำหนินะครับหมวกมันจะบุบๆหน่อยนะครับ หมวกจะบุบๆนะครับแต่ว่าดอกเดิมนะครับไว้เดิมนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ดอกเดิมนะครับไว้เดิมนะครับดอกเดิมไว้เดิมนะครับผม ก็จะมีตำหนิบ้างนะครับก็ เหมือนจะมีรอยไขควง นี่นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นรอยเล็กๆไขควงนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ น่าจะมี เหมือนเห็นแวบๆ โอ้นี่ครับเจอแล้วครับนี่ เป็นรอยเล็กๆนะครับนี่ นะครับพี่น้องนะครับ ดอก 300S นะครับ15 นิ้วนะครับดอกเดิมนะครับดอกไว้เดิมนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ ดอกละ900 บาทนะครับดอกละ900 บาทนะครับ15 นิ้วนะครับ PR นะครับ PR นะครับ ดอกเดิมๆเลยนะครับสวยๆนะครับโครงหล่อนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับนี่ครับดอกเดิมๆแบบนี้นะครับ ดอกละ 1,000 บาทนะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับโครงหล่อนะครับ PR 15 นิ้วนะครับตัวนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ขั้วมันหักนะครับนี่พี่น้องครับขั้วมันหักไปข้างหนึ่งนะครับนี่ พี่น้องดูชัดๆนะครับผม นี่นะครับขั้วนี่มันหักนะครับแต่ว่า หนวดยังอยู่นะครับหนวดนะครับสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับอันนี้ผมมัดไว้นะครับผูกไว้เฉยๆนะครับ นะครับผมดอกละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ มาดูนะครับ อ่ะ เอามิกเซอร์ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับนะ นี่นะครับผมหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับตัวนี้ผมเช็คแล้วนะครับดังทุกช่องนะครับดังทุกช่องนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ ไม่แน่ใจผมไม่ถนัด mix ตัวนี้เลยนะครับผมนะครับ ดังทุกช่องนะครับเอฟเฟกออกนะครับเอฟเฟกออกเช็คเบื้องต้นเอฟเฟกออกนะครับแล้วก็ดังทุกช่องนะครับ ผมขายราคาพิเศษเลยนะครับตัวนี้มีคนจองหลายรอบครับจองแล้วเงียบจองแล้วเงียบหายไปนะครับ วันนี้ราคาประชดไปเลยนะครับผมขาย 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดถนัดนะครับมีความสามารถในการใช้ mix ตัวนี้นะครับ เป็นยามาฮ่าแท้นะครับยามาฮ่าแท้นะครับ O1D นะครับ เช็คเบื้องต้นดังทุกช่องนะครับ ก็ตำหนิก็ตามนี้ครับมีสนิมขึ้นนะครับ ขายราคาแบบ ประชดคนจองมาเลยนะครับ โอ้จองมาหลายคนครับตัวนี้เงียบเก็บไปเลย นะครับ คลิปที่แล้วนี่ผมลงไป 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับ คลิปนี้ผม เอาราคาพิเศษแบ่งพี่น้องไปเลย 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับ จัดไปอย่าช้านะครับ 3,000 บาทนะครับผม EQDBX นะครับ สไลด์ยาวนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เป็นงานก๊อปนะครับงานก๊อปนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับงานก๊อปนะครับ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทนะครับ เสียงดีนะครับสายปิ้งนะฮะ cross Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech นะครับสองทางนะครับ cross สองทาง สภาพสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผม เอา900 บาทพอนะครับตัวละ900 บาทนะครับ pre นะครับ pre NPE นะครับ มี sub มีช่อง sub นะครับมีช่อง sub ด้านหลังมันจะมีช่อง sub ให้นะครับ นะครับ ช่อง sub เบสให้นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับตัวนี้800 บาทนะครับ800 บาทนะครับพี่น้องนะครับ800 บาทนะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ โอ้มิกเซอร์ตัวนี้สวยมากครับสวยมากเลยนะครับผม ซามิลานนะครับซามิลานนะครับ สภาพสวยนะครับใช้งานปกติทุกช่องเลยนะครับ สภาพสวยใช้งานปกติทุกช่องนะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับ เอฟเฟกต์ฉ่ำเลยนะครับผม มาดูรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับรุ่นใหญ่นะครับนี่ นะครับผมอเลนนะครับ รุ่น GL 2004นะครับผม โอ้เสียงดีนะครับตัวนี้เสียงหนานะครับชัดใสมากเลยนะครับผมอะแดปเตอร์ เท่ากับ power amp ตัวหนึ่งไปเลยนะครับนี่อะแดปเตอร์ของมันนะครับ นะครับผมพร้อมกล่อง rack เลยนะครับนี่ มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับนี่กล่อง rack อย่างดีเลยนะครับนี่ นะครับผมพี่น้องให้ดูชัดๆนะครับ สภาพยังโอเคครับยังสวยอยู่นะครับผม ก็จะมืดๆหน่อยเนาะขออภัยพี่น้องนะครับ ตามนี้นะครับ เสียงดีแน่นอนครับตัวนี้รับประกันนะครับตัวนี้มีตำหนิช่องเดียวครับคือช่องนี้นะครับ นะครับนี่แถวนี้เลยเบอร์17นะครับนี่ช่อง17สัญญาณไม่เข้านะครับมันก็เลยไม่ดังนะครับพี่น้องท่านใดแก้ไขได้ก็ คุ้มแน่นอนครับ ราคาพิเศษไปเลยนะครับ พร้อมกล่องแรกไปเลยนะครับ 6,500 บาทครับ 6,500 บาทนะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับผม ก็มาดูสินค้าตัวนี้นะครับผมจะเป็นแร็กนะครับแร็กไม้นะครับ โอ้ยทำมาอย่างดีเลยนะครับนี่ มองเผินๆผมคิดว่า rack compact นะครับคิดว่า rack compact นะครับ มีฝาปิดหน้าหลังเรียบร้อยนะครับนี่ครับตัวล็อกอย่างดีเลยนะครับสวยเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับนี่ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับมีน็อตสกรูขันให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ประมาณ 4U นะครับประมาณ 4U นะครับ ความลึกก็น่าจะประมาณ20ประมาณ22นะครับ22 23อ่ะประมาณเอานะครับ ลึก20ขึ้นนะครับลึก20ขึ้นนะครับ22 23ประมาณนี้นะครับผม นี่สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับมีฝาครบนะครับ เหล็กไม้นะครับตัวนี้ทำมาอย่างดีเลยนะครับ อ่ะ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ โอ้มาดู กล่องเหล็กเก็บอุปกรณ์นะครับ นี่มีล้อนะครับมีล้อเข็น มาดูข้างในนะครับนี่เป็นช่องให้อย่างนี้นะครับ เป็นกล่องเหล็กนะครับเก็บอุปกรณ์อย่างดีเลยนะครับผม อ่ะ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับพี่น้องนะครับตามนี้นะครับนี่ ก็จะมีสนิมขึ้นบ้างตาม นะครับเก็บสีนิดหน่อยก็สวยแล้วนะครับผม นะครับนี่นะครับ ขนาดก็จะประมาณ ความยาวประมาณ80 เมตรนะครับ ประมาณ80 เซนนะครับ80 เซนขออภัย ประมาณ80 เซนนะครับ ความสูงก็ประมาณ60 70นะครับประมาณนี้นะครับผม ประมาณ60 เซนเก็บของได้เยอะนะครับเก็บของเก็บสายไฟเก็บอุปกรณ์นะครับต่างๆได้เลยนะครับผม 1,500 บาทนะครับ แล้วก็นะครับ Power Class D นะครับ Microtech นะครับรุ่น MG MG2 นะครับ 1300D นะครับ 1300D นะครับ ตัวละ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะครับ ดีอะคูสติกนะครับดีอะคูสติก รุ่น 8000S นะครับตัวนี้แรงๆเลยนะครับผม 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับ DBX นะครับ PA2 นะครับหาจากแท้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทนะครับ XL12 แท้นะครับ XL12 แท้นะครับ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทนะครับผม ครับมาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ นะครับตัวนี้สินค้า เป็นแบรนด์ Yamaha นะครับ Active 15 นิ้วของ Yamaha แท้นะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ SW 500นะครับเป็น Subwoofer Active นะครับ ด้านข้างนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมนะครับ ตัวนี้ คลิปนี้ราคาพิเศษไปเลยนะครับพิเศษไปเลยนะครับ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะครับผม กับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ Active Yamaha Sub Bass นะครับ15 นิ้วนะครับเดิมๆนะครับ 9,500 บาทนะครับ ครับมาดู ตัวนี้นะครับผมนะครับตัวนี้จะเป็น ตู้นะครับ18 นิ้วนะครับLS รุ่น LS 1200นะครับตามชื่อเรียกเขานะครับผมเป็น Nexo นะครับตัวนี้ตู้พร้อมดอกพร้อมดังนะครับดอกเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นงานบริษัทมานะครับเป็นงานบริษัทมานะครับ ส่วนสีนะครับ เก็บสีใหม่นะครับสีใหม่ก็เลยดูใหม่ๆหน่อยนะครับผมสภาพสวยเลยนะครับผม ดอกเดิมๆครับดอกเดิมๆนะครับ ดอกเดิมๆเลยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบรนด์นี้นะครับผมนะครับ ของ Nexo นะครับ PS นะครับ LS 1200นะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยๆนะครับเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้นะครับดอกเดิมๆโรงงานนะครับผม ดอกเดิมๆโรงงานนะครับ คลิปนี้ราคาพิเศษไปเลยนะครับราคาพิเศษไปเลยนะครับ พร้อมดอกพร้อมดังนะครับใบละ 3,900 บาทนะครับใบละ 3,900 บาทนะครับ มีอยู่2ใบนะครับเสียงดีเสียงนุ่มลึกนะครับตัวนี้นะครับผม ครับแล้วก็นะครับตู้ลำโพง PS 15 นิ้วนะครับผม เป็นทรงมอนิเตอร์เป็น PS แบบนี้นะครับ พี่น้อง ก็จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ขนาด15นิ้วนะครับพร้อมดอกนะครับเป็นดอกของ P Audio นะครับ15นิ้วนะครับ แหลม88ของ NPE นะครับ มี network พร้อมนะครับเสียบใช้งานได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีเบ้าเสียบแบบนี้นะครับนี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเพจ Speakon ให้นะครับผม นี่ด้านหลังก็จะแบบนี้นะครับผม ตัวนี้พร้อมดังนะครับพร้อมดังนะครับ พร้อมดังนะครับมี2ใบนะครับดอก2ใบนะครับ ใบละนะครับ 2,250 บาทนะครับ ใบละ 2,250 บาทนะครับ นะครับมาต่อที่ power amp กันเลยนะครับผม power amp ตัวล่างจะเป็น Music Sound นะครับ Music Sound นะครับ HT 1800นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเดิมๆนะครับสภาพยังสวยนะครับยังสวยอยู่นะครับผมเครื่องเดิมๆเลยนะครับ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับตัวบนนี้จะเป็น SAE PXM5 นะครับ PXM5 นะครับ SAE นะครับนี่ ตัวบนจะเป็น XM7 นะครับ XM7 นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ ตัวรุ่น 5 นะครับตัวรุ่น 5 5,500 บาทนะครับรุ่น 5 5,500 บาทนะครับ รุ่น 7 นะครับ 6,000 บาทถ้วนนะครับ 6,000 บาทถ้วนนะครับ 7 6,000 นะครับ 5 5,500 นะครับผม PA 800 นะครับ PA 800 ของ NTS นะครับ PA 800 นะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ ตัวนี้ QSC นะครับแท้นะครับแท้นะครับรุ่น DCA นะครับ2422นะครับ QSC แท้นะครับตัวนี้เสียงหวานฉ่ำมากนะครับ แท่นละ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ครอสมารานี่นะครับเป็นรุ่น 260 RTA นะครับ 260 RTA นะครับ มารานี่นะครับ8,200 บาทนะครับ 8,200 บาทนะครับผม ครับสำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ขออภัยนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผม rack นะครับ rack compact นะครับ rack compact นะครับตัวล่างจะเป็น 3U นะครับ 3U ลึก 19 นิ้วนะครับ 3U ลึก 19 นิ้วนะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับตัวบน จะเป็น 4U นะครับลึก 19 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ นะครับนี่ rack compact นะครับ ราคา 2,500 บาทเช่นเดียวกันนะครับตัวละ 2,500 บาทนะครับผมนะครับพี่น้องท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับทางไลน์ครับทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ